สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่อชีพกันสักสองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ตัวที่หนึ่งนี่เป็นนกต่อชีพที่เอ่อคูลากๆนะครับ เรียกลากๆนะครับ เอ่อเป็นนกที่คูเพราะๆนะครับ เรียกเพราะๆนะครับกกโกโก ครับเรียกคูลากๆก็เป็นนกต่อชีพที่เฉลยค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นนกแก่ๆคูนะครับ ตัวที่สองก็เหมือนกันนะครับ เป็นนกที่ ค่อนข้างดีนะครับ นกตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นนกที่เอ่อคูขาดขาดนะครับ ก็เป็นนกแก่ๆคูนะครับ เชิญเลยดีๆนะครับ ที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างเก่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าเสียงเขาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
พอต้าแค่นิดเดียวมันอ่ะ มันทำไมมันไม่เลิกร้องอ่ะพ่อตา พ่อตาทำอะไรอยู่
อืม